ผัวฝรั่งให้ทำสัญญาก่อนแต่งงาน หลังจากแต่งแล้ว ตอนนี้หนูผัวฝรั่งอยากขอยกเลิกสัญญาแต่หนูไม่ยอม ก็เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่ง ก็อันนี้น้องน้องคนไหนที่สามี เอ่อ ให้ทำสัญญาก่อนแต่งงานนะ เออ น้องเข้ามาฟังเรื่องนี้ เรื่องนี้นี่สำหรับพี่นี่น่าสนใจมาก คือน้องคนนี้เขาแต่งงานกับผัวฝรั่ง ผัวฝรั่งก็ถ้าเธอไม่ทำเซ็นสัญญาก่อนแต่ง ฉันจะไม่แต่งกับเธอ ก็คือในสัญญานั้นก็คือเขาจะมีล่ามมาแปลให้เราทำต่อหน้าทนายอะไรเรียบร้อย คือในสัญญานั้นคือ ถ้าเธอเลิกกับฉัน ฉันจะไม่เลี้ยงดูเธอ ฉันไม่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูเธอ เมื่อเธอเลิกกับฉัน เอ่อ ทรัพย์สมบัติหรือสิ่งใดๆที่หามาได้ในขณะที่ฉันอยู่กับเธอ เธอจะไม่มีสิทธิ์แม้แต่ เอ่อ เซนเดียว ก็ แล้วก็สัญญาว่าเมื่อเธอเลิกกับฉัน เอ่อ ฉันขอยกเลิกวีซ่าเธอทั้งหมด ขอให้เธอกลับประเทศไทย น้องเขาก็คือมาแล้วไงทุกคนมาแล้วอะ บางครั้งคนเราอะถามว่ายอมทำไม จริงๆแล้วอะทุกคนขาเมื่อมาก้าวมาแล้วฝ่าจะได้ฝรั่งเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ เมื่อได้มาแล้วนิสัยดีอะไรดี แต่ติดอย่างเดียว คือกลัวเราเอาของเขาให้ทำสัญญาก่อนแต่งงาน ก็น้องคนนี้ก็ ก็ทีแรกก็ลังเลหนูจะเอายังไงดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เอาไม่แต่ง เพราะเราทำเรื่องมาแล้วเขาไม่ได้บอกเราล่วงหน้าทำเรื่องมาแล้ว มาถึงที่นี่แล้ว ก่อนจะแต่งงานมาบอกเราแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่แต่ง เขาก็จะส่งเรากลับ ซึ่งเราก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ ไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ หาฝรั่งใหม่ที่จะ เอ่อ ติดต่อกัน ฝ่าจะรู้ใจกัน ฝ่าจะคิดแต่งงานกัน มันก็ไม่ใช่ง่าย สำหรับน้องๆที่ เอ่อ อยู่ในช่วงสายฝอบางคนเนี่ย บางคนก็จะรู้นะว่ามันฝรั่งที่ดีที่คิดจะแต่งงานกับเราเนี่ยมันก็ไม่ได้หาง่าย แต่บางคนน่ะหาง่ายก็พี่ก็ไม่ว่ากัน แต่บางคนเขาไม่ได้หาง่าย อย่างน้องคนนี้น้องเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้หาง่าย ตอนนี้เขาก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรหรอก ฉันจะอดทนทำงานที่นี่ ฉันจะสร้างเนื้อสร้างตัว เอ่อ ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อถึงเวลาหนึ่งที่ฉันไม่สามารถอยู่กับเขาได้ หรือว่าอนาคต เอ่อ ต้องเลิกกันอะไรกัน ฉันก็จะยอม ยอม เอ่อ กลับประเทศไทย ก็ในขณะที่ฉันแต่งงานอยู่กับเธอ ฉันก็จะหาประสบการณ์ที่อยู่เมืองนอกให้มากที่สุด เพื่อต่อไปในวันข้างหน้า ถ้าฉันเลิกกับเธอไป ฉันกลับไปอยู่ประเทศไทย ฉันหาสามี ฉันก็คงจะมีโอกาสที่จะหาได้ง่ายกว่าตอนที่อยู่ประเทศไทย นี่ความคิดของน้องเขานะคะ เออ เมื่อแต่งงานกันเสร็จอะไรเสร็จน้องเขาก็มุมั่น ขยันทำมาหากินทุกอย่าง น้องได้เงินเท่าไหร่ฝรั่งเขาก็ไม่เอานะคะ ฝรั่งเขาไม่ใช่ว่าฝรั่งไม่ดีนะคะ ฝรั่งเขาดี เพียงแต่เขาให้ทำสัญญา คือเขากลัวว่าเราจะมากอบโกยของเขา จริงๆแล้วชื่อเสียงคนไทยเราอะ บางคนมันก็โด่งดัง พอเวลาเลิกกันก็จะฟ้องเอานั่นเอานี่เขามันก็มี อันนี้ฝรั่งบางคนอะเขากลัว ไอ้ความกลัวของเขาเขาเลยทำให้ทำสัญญา อันนี้เราก็เข้าใจทั้งสองฝ่าย แต่นี่น้องเขาเนี่ย น้องเขามีความมุ่งมั่นว่า ฉันแต่งงานกับเธอ ฉันรักเธอใช่ แต่วันหนึ่งวันใดที่เธอไม่รักฉัน เอ่อ เลิกกันเมื่อไหร่เธอจะต้องส่งฉันกลับ เพราะว่าในสัญญามันบอกเช่นนั้น น้องเขามุ่งมั่น ทำงานทำการหาเงิน ส่งทางบ้าน ส่ง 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 คือน้องเขาจนน้องเขาอะมีสมบัติทางประเทศไทยเยอะ อืม มีสมบัติทางประเทศไทยเยอะ แล้วทุกครั้งที่ไปประเทศไทย เออ ไปกับสามี สามีก็จะออกค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างนั่นแหละ ก็ไปเที่ยวไปอะไร น้องเขาก็ไปซื้อนั่น ซื้อนี่ ซื้อที่ ซื้ออะไร ซื้อที่ ซื้อบ้าน คือฝรั่งนี่เห็น เห็นว่า โอ้โฮ เมียฉันนี่เขาเป็นอะไรที่แบบว่า Amazing มาก คือแบบสร้างฐานะเยอะแยะมากมาย แล้วคือจริง ๆ ไม่ใช่ว่าน้องเขาสร้างฐานะคนเดียวว่า โอ้ เอ่อ ทำงานหาเงิน เอ่อ ส่งทางบ้านแล้ว เอ่อ สร้างฐานะครอบครัวทางบ้านอย่างเดียว ไม่ใช่ค่ะ คือฝรั่งคนเนี้ย เทศกาลก็ให้ ขออะไรก็ให้นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้ เขาให้ เขาให้ น้องเขาก็เอาเงินที่ให้ คือเงินของผู้ชายที่ให้เขา และเงินของเขาด้วย คือรวบรวมทุกอย่าง ถึงเวลากลับประเทศไทยก็ไปซื้อที่ ถึงเวลากลับประเทศไทยก็ไปซื้อบ้าน ซื้อทุกครั้งที่กลับ อืม ผ่านไปนานพอสมควร ฝรั่งมาขอว่า เออ เธอ ฉันขอยกเลิกสัญญาได้ไหม สัญญาก่อนแต่งเนี่ย เราจะไปยกเลิกกันที่ทนายเลยว่า เออ สัญญาอันเนี้ยขอให้เป็นโมฆะ แล้วก็ เอ่อ ทำสัญญาขึ้นมาใหม่ว่า ไม่ว่าเธอหรือฉัน ถ้าเป็นอะไรไป เรามีสิทธิ์ในทรัพย์สมบัติของกันและกัน น้องเขาไม่ยอมค่ะ น้องเขาบอกว่าขอให้ถือสัญญาอย่างเดิม ถ้าเธอเลิกกับฉัน ฉันก็ต้องกลับประเทศไทย ฉันก็พร้อม คือใน แต่ว่าสำหรับเรื่องสัญญาอย่างเดียวนะคะ เอ่อ จะบอกให้เขา การใช้ชีวิตของคู่ของเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ไม่ได้มีฝรั่งไม่ได้เอาเปรียบน้องเขา เพียงแต่ เอ่อ น้องเขาคิดอยู่ในใจเสมอ เจียมตัวเองอยู่เสมอว่า เงินทุกบาททุกสตางค์กูจะไม่เที่ยว กูจะไม่ซื้อของแบรนด์เนม กูจะไม่ใช้ฟุ่มเฟือย กูจะไม่หลงระเริงว่ากูอยู่เมืองนอก พยายามสร้างฐานะตัวเอง สร้างให้มากที่สุด เพราะว่าไม่รู้ว่า เอ่อ พรุ่งนี้ฝรั่งคนนี้จะยังอยู่กับเราไหม คือเขาน้องเขาไม่ประมาทเลย แต่คนที่เสียใจกับสัญญาก่อนแต่งตอนนี้ก็คือฝรั่ง เพราะว่าน้องเขาไปซื้อของทางประเทศไทยเนี่ย ก็ฝรั่งก็ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว ก็ต้องไปเซ็นสละทุกอย่างอยู่แล้ว ก็น้องเขาก็มีนั่นมีนี่ถามว่าไอ้ที่น้องเขาไปซื้อนะฝรั่งช่วยไหม ช่วยค่ะ ช่วย ช่วย เพราะว่าก็รักเมีย ก็รักเมีย แต่น้องเขาบอกว่าให้รักหนูเช่นไร หนูก็รักเขาเช่นนั้นจริง แต่สัญญาก็คือสัญญา เขาไม่มีสิทธิ์ในสิ่งที่หนูมี หนูก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งวันใดหนูอาจจะเป็นอะไรไปก่อน หรือเขาอาจจะเป็นอะไรไปก่อน ก็ถ้าเขาเป็นอะไรไปก่อนหนูก็มีสิทธิ์ได้อะไรของเขาอยู่แล้ว ฉะนั้นหนูอยู่ใช้ชีวิตอยู่กับเขา สิ่งใดที่เขาให้หนูเก็บหมด เก็บทุกอย่าง ฝรั่งคนนี้ก็พยายามเอาใจ ให้นู่นให้นี่ รู้ว่าจะไปซื้อที่เงินขาดเท่าไหร่ก็ให้นะคะ ให้ ถามว่าให้ไหม ให้ค่ะ ให้ แต่น้องเขาไม่มีวันลืมว่า คือไม่หลงระเริงอะ น้องเขาไม่หลงระเริงว่า อุ๊ย โอ้ ผัวรักเราขนาดนี้ ผัวจะยกเลิกสัญญา แล้วจะ เอ่อ ยอม เอ่อ เป็นเหมือนคู่ผัวเมียคู่อื่น น้องเขาไม่ ไม่ไว้ใจใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเห็นหลายๆคู่เลิกกันในบั้นปลายชีวิตก็มี ฉะนั้นน้องเขาบอกหนูสร้างฐานะของหนูเต็มที่ ในขณะที่หนูอยู่กับเขา เขาช่วยหนู หนูอยากซื้ออะไร เขาช่วยหนู ก็โอเค หนูไม่ได้ว่าอะไร แต่เขาก็ไม่มีสิทธิ์ในสิ่งที่หนูมีไง ฉะนั้นฝรั่งจะมาขอยกเลิก ยกเลิกสัญญาก่อนแต่ง หนูไม่ยอมค่ะพี่ อ่า สำหรับพี่นะหนู หนูทำถูกต้องค่ะลูก หนูทำถูกต้องแล้ว การใช้ชีวิตหนูไม่ประมาท ไม่ประมาทกับชีวิต เอ่อ หนูรีบสร้างฐานะให้มากที่สุด เพราะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น เป็นเรื่องที่เมียฝรั่งหลาย ๆ คนพลาดกับเรื่องแบบนี้มาเยอะ หลงระเริงกับชีวิตเป็นเมียฝรั่ง หลงระเริง เอ่อ กับการที่ว่า เอ่อ ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกหาเงินได้ง่าย ทำงานหาเงินได้ไม่ใช้ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อันนู้นอันนี้ ถึงเวลาบั้นปลายชีวิต หรือว่ามีปัญหากับสามี กลับไปประเทศไทยไม่เหลืออะไรเลย ก็มีเยอะค่ะ ก็อันนี้สำหรับเรื่องของน้องคนนี้พี่ขอชื่นชมนะคะ น้องเก่งมากๆ น้องเก่งที่ไม่ประมาทตัวเอง ไม่ประมาทว่าใช้ชีวิตอย่างประมาท และน้องเก่งที่ยอมต่อสู้กับฝรั่ง ความคิดของน้องถามว่า เอ่อ ถ้าเป็นบางคนอาจจะไม่ยอมเซ็นสัญญาอันนี้ก็ได้ แต่น้องเขาคิดว่าเขาขอหาประสบการณ์ก่อน ถ้าเลิกก็เลิกไม่เป็นไร อันนี้คือเป็นชีวิตของผู้หญิงไทยคนหนึ่งนะคะ ที่ตัดสินใจอีกรูปแบบหนึ่งกับสัญญาก่อนแต่งของฝรั่งค่ะ